เห็นแล้วแมลงสาบเต็มท้องเหรอมันก็อร่อยโปรตีนล้วนๆไง เฮ้ยแต่ killer ไม่ได้เอามาแสดงว่าเรามั่นใจในเพื่อนได้ไอ้เบนซ์
Killer มันจะเอามาทำไมด่านเนี้ยเล่นยาก
จุ่มแม่งเลยครับมีพูฟเดอะเซล
เย็ดเค step แบบตัวแข่งว่ะ
อ่าไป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 มึงปั่นไปอ่ะ เดี๋ยวกูจูงให้เบนซ์ตัวเนี้ย
ตัวอะไรเจ
โอนี้โอนี้ กูเอาให้เลย ไม่เท่าไหร่วะ ไอ้เบนซ์มันคือ trapper ที่กำลังวาง trap อยู่ตอนนี้
เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
แถบกลางเองจ้ว
มึงรู้ได้ไงว่ากางเอง
แถบกลางเองจ้ว ก็มันอยู่ในกลางกลางถนนน่ะ
มึงลองปลดดิ
แถบที่ไหนมันวางกลางถนนน่ะ
มึงลองปลดดิว่าเจ็บไหม
ไม่เจ็บกูปลดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงหรือ โอ้ยเชี่ยนี่สไตล์ยัดไม้เกมเมอร์
มันก็ต้องยัดบ้าง มึงชอบยัด
เฮ้ยเพนกูมีดิ้นฮุกมาช่วยกูหน่อย
มึงชอบยัดไหมกูหาไฟฉายก่อนเดี๋ยวกูไปช่วย
กูชอบยัดกูชอบยัด เอ้ยเฮียตีของตกด้วยเกินปุยมุย โอ้ยมันเซตแถบยับ ไอ้นี่แม่งสไตล์คนกล้าเล่นว่ะน้องๆที่ผมประมาทมันไม่ได้เนี่ยสไตล์คนกล้าเล่นว่ะ
กูเก็บพยาบาลให้เจ มึงเอาขวดมาเลยเหรอ เฮ้ย
ไอ้เชี่ย โอ้โหไอ้เชี่ย
โอ้โห
ผมนึกว่ามันจะมาทางนู้น
เจตั้งใจเล่นปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหัน กูหันหน้าไปทางอื่นแป๊บเดียวเองอะ เฮ้ยมีหน้ากากแลด้วยว่ะตอนเนี้ย
และไอไอซารีน่าทำไมมันไม่ปั่นไฟอ่ะ
ไม่รู้ เชี่ยผมหันหน้ามองไปอีกทางหนึ่งพอดีเป๊ะแม่งหันกลับมาแม่งเดินมาละ แป๊บหนึ่งนะใครโดเนทมาผมไม่ได้อ่านปะโทษทีนะครับ
ว่าบ้านฟ้าเพียบ
มันมีตีของโต๊ะด้วย
เฮ้ยบ้านฟ้าไม่มีมี มันวางแถบอะไรของมันวะ
มันมีอยู่ตรงกลางถนนอันนึงอ่ะ
ปลดแล้วปลดแล้ว
ซอยกูแน่ซอยกูแน่
มีคนช่วยปัญหาเจ
ใครวะน่ะ ใครมันมาแอบอยู่นะน่ะไอ้ซานีน่ามาทำอะไรอ่ะ
ซารีน่า
ซานีน่ามันอยู่ในห้องอนุบาลอ่ะ แปลก
มันช่วยมึงไหมน่ะ
ๆมันเหมือนจะช่วยเว้ยแต่มัน มันทำเหมือนจะช่วยอ่ะแต่มันแบบ
กูต้องกูต้องไปไหม
ไม่ต้องหรอกก็ได้มั้ง มันจะทำเหมือนจะช่วยแต่มันไม่ช่วยกูงงมันว่ะตอนนั้น
มึงตกเฟสอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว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 เฮ้ยมึงวิ่งหน่อยมึงเก็บสปินไว้ทำไมอ่ะเพื่อน
เฮ้ยใจเย็น ทันปะน่ะ
เฮ้ยมึงจะไม่วิ่งจริงเลยเหรอโอ้โห
เอ้ยทัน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 
ไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อมึงจริงเลย มันไม่วิ่งเลยมันแข็งจัด มันแข็งมาก ที่เบนไม่เล่นไฟฉายเขาลืมไปแล้วว่าเคยมีอ่ะ อ่าสวัสดีครับคุณแป้งสามป่องซาว หวานใจผมมาแล้วครับน้องๆไม่ซอยได้ไหมครับไม่ซอยไม่ได้ครับ
ไล่กูเจ
ผมขอเปิดตัวเลยนะแป้งสามป่องสาวคือ
คือ
เสียงเหิน ซื้อเป็นหวานใจผมเองน้องๆ
คือ อยู่กูเจ มันยัดไม้ไหม
มึงอยู่ตรงไหนอ่ะยัดมากตัวนี้ยัดมาก
ไม่ยัดไม่ยัดไม่ยัด
ยัด
อย่ากล่าวหามันอย่ากล่าวหามัน
โอ้โหมันยัดทุกแผ่นเลย
อย่ากล่าวหามันอย่ากล่าวหามันอย่ากล่าวหามัน
เอาดี เอาดีเลยเอาดีเลยเอาดีเลย เดี๋ยวกูไปหาปวดแถบให้ เขารอที่ห้องนานแล้วเมื่อไหร่จะกลับอ้าวแป๊บหนึ่งสิขอ stream ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมออก stream เลย ไอเบนกูไปละคามุยละ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแล้วยิบรอยอ่ะ
ขนาดครับ โอ้โห ใครอ่ะ
ฮะ ยิบรอยอ่ะเจ
โอเคครับเรามาเข้าสู่เกมกันต่อ
<laughs> แค่พูดชื่ออีฟลอยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้แป้งยังอยู่ที่เดิมปะเนี่ย ตอนนี้แป้งยังอยู่ที่เดิมเปล่า ถ้าแถวเซียรังสิตอ่ะ แต่มันไกลอะเดี๋ยแท็กซี่ไปตั้งสี่ห้าร้อยอะ
ก็ขับรถไปสิเจ
ตรงนั้นอะ ขับรถไปมันเปลืองน้ำมัน หยุดเลยพวกแก๊งหัวแดง หน้า stream ก็แบบนี้แหละมัน เงียบๆหน่อยได้ไหมเรื่องพวกเนี้ย ชื่อเจแป้งก็อย่าเรียกบ่อยสิ
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
เนี่ยแล้วแป้งก็มาพิมพ์อย่างเงี้ย มันก็เป็นข่าวอีกทีนี้ก็ลงหน้าหนึ่ง Top News อีกทีเนี้ย
มึงอยากให้มันลงหรือเปล่าถ้างั้นน่ะถ้ามึงคนพูดอ่ะ ไอ้จานเจดูท็อปนิวเหรอ
เนี่ยเดี๋ยว Top News เขาเอาไปลงอีกแป้งจะรับผิดชอบยังไง เขาเข้าใจเตงคนในเขารู้กันอืม
เจช่วยกูด้วยเจ
ไล่แก๊งหัวแดงมากันเต็มไงทีเนี้ย
เจ มันตีมันตีมันตีกูซ้ำแล้วเจ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้ว
เจช่วยกูด้วยเจ มึงดูดิมึงได้ยินเสียงลุงบิวร้องไหมเนี่ย
ไม่ได้ยิน
เจช่วยกูด้วย
แป้งเงียบๆหน่อยชื่อเจแป้งอย่าเรียกบ่อยโอเคเปล่า
อืม มันตีไม่โดนตีไม่โดน เจช่วยกูด้วยเจ
แล้วกูมา กูมากูมา เฮ้ยมันเช็ดเลือดไวเกินโอ้ยแย่ละ
เอาเอาเดียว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 
แล้วกูดึงจริงเอ้าเฮ้ยเหี้ยเต็มหลอดแล้วเต็มหลอดแล้วไม่เบน
ไอเจ ไอเจมึงทำอะไรอ่ะ
มันเต็มหลอดแล้วมันเต็มหลอดแล้วมันเต็มหลอดแล้วเบนมันเต็มหลอดแล้ว
เอาแล้วใครช่วยกูอ่ะ เอาไอ้ที่นั่นทำอะไรอ่ะ เอา อะไรเนี่ยทีม
ไอเบนเบนกูมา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 เบนเบนกูมาเบน
ไอเจมึงพับขังกูตายแล้วพับขังแม่งเลยมึงพับขังไว้ไอ้เพื่อนช่วยกูแล้ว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 
เบนกูมาเบนกูมา ไอเบนใจเย็นเบนใจเย็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจูตั้งนาน
ไอเบนใจเย็นเบนกูมากูมากูมาให้ลุ้นลุ้นหน่อย สุ่มเจ้าใจเย็นแม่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 นใจเย็นเย็นหลายใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นผมก็อยากให้มันตื่นเต้นไง
กูไม่ช่วยใครทั้งนั้น กูไม่ช่วยใครทั้งนั้นกูบอกเลยเล่นกันแบบนี้ โดยเฉพาะไอ้เชี่ยเจทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ฮัลโหล
ผมก็อยากให้เกม เห็นแชทเงียบไง
กูว่าอาจารย์เจมันทำมันทำคลิปแล้ว
แผนค่อยได้ผล
มันทำคลิปแล้ว
ไม่ได้ทำคลิป ผมเล่นให้หวานใจผมดูอยู่มันจะทำคลิปทำไม
อีฟลอยเหรอ
แป้งสามป่องซาว
แล้วอีฟลอยอ่ะ
อีฟลอยเหรอ อีฟลอยก็คืออีฟลอย ก็คนละส่วนกัน
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมแป้ง
ใครใครสำคัญกว่า
แป้งดี
โอ้ยตัดคลิปมึงตัดคลิปนะมึงเรียกค่าไถ่อาจารย์เจได้เลยอ่ะ หลายหมื่นอ่ะแค่นั้นเอง
คือตอนเนี้ยแป้งยืนหนึ่งเลย
อืม ใช่เหรอ
ใช่
แล้วอีฟลอยอยู่ตรงไหน
ยืนสอง
ยืนสองด้วยเหรอ เจมึงจะไปช่วยมันปะ
ไม่ช่วย <laughs> อยากไปก็ไป
<laughs>
กูไปจริงกูออกจริง
เฮ้ยเจเราช่วยมันได้นะอยู่ใกล้ประตูอะแต่ว่าเราต้องฮิวกันก่อน
มาเดมาเด เฮ้ยมันมามันไม่เฝ้าเบนซ์เข้าไปเลยเบนซ์ อยู่กูอยู่กูอยู่กู อยู่กูบ้านใหญ่เบนซ์
กูกูก็อยู่กับมึงเนี่ยมึงอยู่กูอยู่ ไอ้ฉัน
เอานี่มึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เพื่อนมันลงไปแล้วเราชิวเราเน้นชิว ทำไมพี่แป้งสามบอกต้องมาสแปมหน้าไอ้หัวแดงด้วยไอ้หัวแดงมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ มันเป็นวัฒนธรรมในช่องผมสมมุติว่าไอ้เบนซ์ทำตัวเจ้าชู้เนี่ย คือในช่องผมจะส่งหัวแดงละ
อ๋อแสดงว่ามึงเจ้าชู้แสดงว่านี่คือมึงเจ้าชู้
อันนี้ก็คือ ไม่ได้เจ้าชู้มึงเลยมึงเลย
กูอะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้ชี้เดวิดล้มอีกแล้วไอ้สัตว์เอา
โอ้โหก็มัน save the best for last มึงเข้าใจด้วย
อะไร อะ
พี่เบนซ์เจ้าชู้สุดใช่อันนี้จริง อันนี้เรื่องจริงไม่ติงนางจังลิงจักกะโปกลิง
เจมึงรอลงไปช่วยกูเปิดประตูล่อให้มึงรอเข้าทางไม้มึงรอเข้าทางไม้ไปช่วยเร็ว
โอ้โหไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
เร็ววิ่งไปดิมันขึ้นมามันเจอกูแน่
เดี๋ยวดีมันจะได้ยินเสียง
ดูดูเอาดูเอามึงดูเอามันเซ็ตมันเซ็ตมันเซ็ตเดี๋ยวกูเปิดประตูล่อ
แล้วกูปลดแถบแล้วกูก็โรยตัวแบบ Mission Impossible
เจเจเจมันกลับเจมันกลับเจมันกลับเจเจเจมันมันมันวางมันวางไม้ตรงนะทางที่ไม่มีไม้ทางที่ไม่มีไม้เดี๋ยวกูปลดให้กูปลดให้วิ่งขึ้นมาทางทางที่ไม่มีไม้นะ
เออกูเห็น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  เร็ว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 ทางที่ไม่มีไม้รู้เรื่องกระเบื้องแตกแยกเป็นสิบแปดส่วน
กูปลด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 มันเซตใหม่มันเซตใหม่โดนหน้าต่าง
ไอเบนซ์ไอเบนซ์ปลดใหม่เบนซ์ปลดใหม่เบนซ์ปลดใหม่เบนซ์เบนซ์ปลดใหม่เบนซ์
เออกูปลดกู กูปลดให้ทางไม่มีไม้กูปลดให้ทางไม่มีไม้วิ่งมาเร็ว สวยเจเจสวยออกเจ
สวยสวย ครับสวยครับ baby สวยครับ baby โอเคครับ baby
ไอ้ที่นี่ไม่โขไปฉันตายหาไปซะ
คนไม่เจ้าชู้ไม่เล้าใจค่ะเตงใช่ครับ ผู้ชายไม่เจ้าชู้เหมือนงูไม่มีพิษเคยได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวเราจะอัดเดี๋ยวเราจะอัดคลิปนี้ไปให้อีฟลอยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะอัดคลิปนี้ไปให้อีฟลอยนะครับแล้วเราจะแบ่งเงินกันโอเคป่ะคนดู
กูก็ กูก็จำมาจากเว็บประมูล
คนดูเดี๋ยวเราจะแบ่งแบ่งเงินกันนะครับช่องแชทโอเคไหม
เว็บประมูลเขาก็บอกกันมาต่อกันนะ
ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปผมมีเฟซอีฟลอยอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมทักไปเองแต่ว่าทุกคนอัดคลิปให้ผมก็พอเฮ้ยเฮีย
อะไร
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์เจ
อะไรเอ้า
เอาไอ้เฮียนั้นเดินเหยียบแถบไอ้มันเหยียบแถบไอ้สัตว์มันเหยียบแถบ
กูกูฮิวเพื่อนอยู่กูฮิวเพื่อนอยู่กูฮิวเพื่อนอยู่ไอ้เบนซ์
กูจ่ายไม่โดน
สวยสวยเปิดประตูดิเดวิดคิง
เจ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 อย่ามึงมึงไปช่วยเพื่อนก่อนดิไอ้เฮียไปช่วยเพื่อนก่อน
ไป ไปช่วยไม่ได้เบนซ์
ไม่โดนไปช่วยเพื่อนก่อนอยู่กับกูไปช่วยเพื่อนก่อน
กูมากูมา กูอ้อมกูอ้อม ผมกำลังพิจารณาไปกำลังอ้อมไป
กูตานแม่งเลยแค่นั้นไอ้สัตว์
แล้วเพื่อนมึงโคมึง recovery ไม่เป็นเหรอวะหน้า โอ้โหไอ้นี่ไม่รู้จัก recovery channel
เจเร็วเจ
ไอ้เบนมันกลับมาปะเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ชัดเจน
เจตัวพุ่งว่ะไอเจตัวกูพุ่งเจ
ไอ้เบน ไอ้เบนเราออกดีกว่าเบน
ไอเจมาฮิว มาฮิวมาฮิวมากลาง
เบนเราออกดีกว่าเราไอ้เชี่ยนี่มัน
map กลาง map ช่วยได้มันยังไม่ตายฮิวได้มึงอย่ากลัว
ไอ้พวกมันมีกั้นประตูชัวร์ดูทรง
ไม่มีไม่มีมึงอย่าโลกมึงอย่าโลก
กั้นประตูก็แล้วไงก็เพิ่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มึงต้องช่วยต้องต้องต้องช่วยทุกคนหรือเปล่า
ต้องช่วยทุกคน
ผู้หญิง ผู้หญิงเขาชอบคนใจบุญนะ
โอ้โหแป้งชอบไหมคนใจบุญอ่ะ พรุ่งนี้จานเจปิดช่องค่อยว่าไม่ปิดครับ
ไม่ปิดแต่ไม่ได้มา stream หลายวันอยู่ <laughs> เคลียร์เคลียร์ทางบ้านนิดนึง
ก็เหมือนที่อนุทินเขาบอกไว้ว่าคนที่แพ้ก็ต้องนอนเลียแผลตัวเอง
เจ๊เดี๋ยวกูจะไปเปิดประตูล่อเหมือนเดิมแล้วมันก็ลงไปช่วยโอเคไหม
กูมี Borrowed Time
เออ
ช่วย ต้องฮิวให้เพื่อนมาก่อนฮิวเพื่อนมาก่อน แล้วมันจะตั้งค่ายกลนะดิเบน
ไม่ตั้งไปถูกปลดแถบให้เหมือนเดิมไงสูตรเดิมโอเคไหม
โอ้โหโซโห what the fuck ก็เอากับเขาด้วย ฟ้องกิจงายได้ไหม
เจเจจะตายแล้วเจมันจะตายแล้ว
เอากูนี่ไงกูก็มาแล้วนี่ไง
เอ้ามันปล่อยตายไปแล้วกูออกละเจอกัน
เอาเพื่อนมันก็หมดใจเพื่อนมันก็หมดใจ
อ้าวเจยังไง
เฮ้ยเชียเบนบอกให้กูหน่อยเบน
เจ ไอเจตัวกูพุ่ง
เดวิดเดวิดเดวิด
ไอเจกันประตูเจไอเจกันประตูไอเจ
เดวิดบอกให้หน่อย โอเค
ไอเจกันประตูเจ
โอเค โอเค
ไอเหี้ยเจกันประตูเจกันประตูไอเหี้ยเดวิดตาย
โอเคโอเคกูไปแล้วเจอกันเดวิดตายหาไปสา
ไอเหี้ยเดวิดตาย เจเปิดประตูบ้านฟ้าเจเปิดประตูบ้านฟ้าเร็วเจเปิดประตูบ้านฟ้าเจเจเปิดประตูบ้านฟ้าเอ้ากันประตูหมดพอดี
เอ้าทำไมมันออกได้อะ
กันประตูหมดพอดีหมดพอดี
ไอ้เบนกูออกไม่ได้มันกันมันมันกลางแถบไปบ้านฟ้าเบนไอ้เบนฮิวกูฮิวกูฮิวกู
มึง กลางแถบบ้านฟ้าอะไรก็ปลดดี
มึงก็ปลดดีไอ้เชี่ยกูเจ็บอยู่อ่ะมึงยังไม่เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวกูปลดให้กูปลดให้อย่าโลกอย่าโลก มามาเจมา มาประตูเจ
กูอ้อมกูอ้อมมาออกทางนี้เบนกูอ้อมมาออกทางนี้เบน มันอยู่ไหนวะ
มาบ้านฟ้า
โอเคโอเคกูออกได้ เรื่องคืนนั้นช่วยเงียบหน่อย ขอร้องได้ไหมว่าอย่าเรียกชื่อพี่บ่อย เอาคุณชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับสามสิบเก้าบาท
อ่ามีคนตัดคลิปมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปหาอีฟลอยตอนนี้เลยนะครับตอนนี้ที่เกาหลีกี่เวลาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นอนไปหรือยัง
แล้วโซโฮเหรอ ตอนนี้หรอตอนนี้น่าจะประมาณตีสี่
ตีสี่เลยเหรอเยอะเยอะจังอะเจเขาเร็วกว่าแค่สองไม่ใช่เหรอ
เอ้า
อ่ะ
มันก็มีเวลาช่วงหน้าหนาวมันไม่เหมือนกันไงเวลาไม่ตรงกัน มันชื่อ Harsh ขอบคุณชายแท้ด้วยนะครับสำหรับ member เอ้ยไม่ใช่สำหรับ donate อนุทินเลิกส่งของให้หรือยังเขาไม่เคยส่งให้ผม